สวัสดีแมวบางโปรนกรุบกรุบเคนียเด้อบาท ไงนี่ยึงเนาหนองโอรสระสวายซา ตรงนี้เป็นตึกสตึง นะตอนนี้เราก็เดินทางมาเรื่อยๆเพราะว่าในป่าในตึกลิกหมดแล้ว ไอ้พวกเศษเชอก็ลอยๆ เนอะนี่ เราก็มา เดินเข้าป่าชมบรรยากาศธรรมชาตินะเพราะว่าช่วงนี้ เป็นไอ้ช่วงที่ ฝนตกติดต่อกันหลายวัน มันจึงทำให้น้ำจุน น้ำสตึงน้ำโอไหลมาจากทางไอ้ทิศ นู่น ทางสุรินทร์ ไหลมาเรื่อยๆจนทีนี้ทำให้น้ำท่วมป่า บ้านสวายโสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าน่าจะตกอีกในคืนนี้และน้ำอาจจะสูงขึ้น เป็นที่เรียบร้อย นี่ เราก็พากันมาเดินชม น้ำในป่านะก็ ใครที่ไม่เคยเดิน ทางนี้ก็ ให้ไม่ควรมาเดินนะเพราะว่าอาจจะตกหลุมรักได้ โอ้ลึกเตอนี่ ก็ลึกอยู่นะนี่ ก็เท่าขาว้า ยี่ ตกหลุมรักกีฬานะโอ้น้ำมันอันนี้ เพราะมันลึกอยู่นะ เฮ้ เดี๋ยว เดินไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะถึงดินแข็งนี่ ถึงดินแข็งแล้ว ตอนนี้ก็ถึงดินแข็งเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs>